เป็นรอง ไม่เป็นไรไม่ต้องน้อยใจลูกใครได้ก็เหมือนกัน
ไม่น้อยใจเรื่องแม่ทัพเหรอครับ
เออ
น้อยใจเรื่องค่าตัว
<laughs>
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวก็ขึ้นลูกเดี๋ยวก็ขึ้น
ล้อเล่น ก็คือว่าน้องเขาเก่งอะผมสู้น้องไม่ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรนะเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องที่ถูกต้องแล้ว
แต่จริงๆผมว่าคุณใหญ่เก่งกว่าคุณเล็ก
มึงรู้ได้ไง
เอาคุณใหญ่เอามือให้ผมดูออกครับ
เอานะ พี่น้องกันก็เก่งไม่หนีกันหรอกวะเอางี้เดี๋ยวพ่อไปดูน้องก่อนพักผ่อนให้เต็มที่นะ
ครับ
ครับคุณพ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาเที่ยว
ไปที่เที่ยวที่ไหนครับ
แถวนี้ไงพัทยาไง
เอ้า
เออ
พรุ่งนี้งานว่างด้วย
คุณท่านลิเก เริ่มไม่กลับบ้านเหรอครับ
กลับทำไมอ่ะ มาถึงที่เขาแล้วอ่ะต้องอยู่
อ๋อ
กูจะไปดูหมึกช็อตมันดิ้น
ครับผม
คุณพ่อผมนี่คิดถึงคุณพ่อที่สุดในโลกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อพาไปลูก
ครับผมครับ
นี่เปิดขวดดังป๊อก
ครับ เล่นเหมือนชีวิตจริง สุดยอดเลยคุณพ่อผมใหญ่
ไม่รู้จะพูดยังไงกับพ่อ
ปล่อยเลย
อ้าว แล้วเองไม่ไปนอนเหรอ
เอออยากเห็นว่ามันเปิดขวดยังไงวะ อะไรนอนอะไรเนี่ย
ไม่หลับไปนอนไง
ก็นอนกับคุณใหญ่ไงผมจะไปไหนแล้วอยู่ใกล้คุณใหญ่ดิ
มาอยู่ใกล้ฉันทำไมวันนี้ฉันอยากพักผ่อนคนเดียว
เอ้าแล้วไม่คิดจะไปไหนอ่ะ
ไม่ไปหรอก
ไม่ไปนะอันนี้เดี๋ยวผมอยู่แถวนี้แหละมีอะไรก็เรียกผมแล้วกันคุณใหญ่อะ
แล้วก็เดินเดินเดินอ่ะล็อกห้องให้เรียบร้อยอย่าออกไปไหนดึกเดินเข้าใจไหม
โอ้ยผมจะออกไปไหนผมก็อยู่ในบ้านนี่แหละผมว่าจะไปหาแพลวอยู่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
แพลวนะเขาเพิ่งโตเป็นสาวเปรียบเหมือนน้องคนหนึ่งจะไปหาทำไม
เอาก็แพลวทำกับข้าวให้กินผมไปกินข้าวเฉย
อย่าไปคิดอะไรกับแพลวนะ
คุณใหญ่คิดมาก
ปิดห้องให้ดีอย่าออกไปไหนนะดึกๆอ่ะ
รู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้ว
ใครจะไปนอนได้ล่ะก็แพลวน่ารักเห็นแล้วก็ คงนอนไม่หลับแน่เดี๋ยวจะไปหาแพลวจะไปบอกรักแพลวซะหน่อย เขาว่าคนมีรักหัวใจเริ่มชัก จะหวั่นไหว เพียงแค่พบ ศพในตา ก็รู้ว่า รักหมดใจ จะลงไปหาแพลวพัน เพราะหัวใจมัน ทนไม่ไหว อยากจะไป บอกรัก จะไป สมัครเป็นเจ้าหัวใจ
คุณใหญ่ นึกรักแพรวพัน